หวัดนครพนม 2568 27 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 12 วัน 12 คืน ณ ศาลากลางจังหวัด และริมฝั่งโขง ร่วมชมมหกรรมไหลเรือไฟโลก การแสดงแสง สี เสียง ม่านน้ำ ขบวนแห่เรือไฟบก การแสดงโดรนแปลอักษรสุดตระการตา
ซุ้มเรือไฟชมฟรีมหรสพ
สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำโขง แสงไฟแห่งศรัทธา แล้วพบกันที่นครพนม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนคงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีความวัฒนาสถาพร เป็นรากฐานเชื่อมร้อยให้บ้านเมืองสมานฉันท์สู่ความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน มั่นคงสงบสุขด้วยมิติทางศาสนา มั่งคั่งเข้มแข็งด้วยวิถีวัฒนธรรม และยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การตระหนักในความสำคัญของชาติ ความศรัทธาและยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางศาสนา ความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จะทำให้สังคมไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ เป็นสังคมที่มีคุณธรรม และมีความเข้มแข็งอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ไทยเจริญวิสุทธิ์ พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเมือง
ขาวเด้งใสไร้ริ้วรอยอย่างเป็นธรรมชาติ ลดจริง ลดไว เห็นผลได้ภายใน 7 วัน นี่เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของการโฆษณาชวนเชื่อ ที่ใช้คำโฆษณาเกินจริง เพื่อให้ผู้บริโภคหลงเชื่อและตัดสินใจซื้อสินค้าเหล่านั้น ซึ่งอาจเกิดความเสียหายต่างๆ ตามมา ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าทุกประเภท ผู้บริโภคจึงควรพิจารณาให้รอบคอบ ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อ พิจารณาการได้รับอนุญาตและการแสดงฉลากผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ต้องแสดงฉลากเป็นภาษาไทย มีข้อมูลครบถ้วน ชัดเจน เช่น ชื่ออาหาร เลขสารบบอาหาร 13 หลักที่อยู่ในกรอบเครื่องหมายอย.ชื่อและปริมาณของส่วนประกอบสำคัญ วันเดือนปีที่ผลิต และวันเดือนปีที่หมดอายุ หากผู้บริโภคมีข้อสงสัยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพ พบผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมาย หรือข้อความโฆษณาโอ้อวดเกินจริง สามารถสอบถามหรือแจ้งเบาะแสร้องเรียนได้ที่ สายด่วนอย. 1556 รู้เท่าทันสื่อ รู้เท่าทันภัย ห่างไกลจากโฆษณาชวนเชื่อ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์
โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ กรรมการธรรมาภิบาลพบประชาชน โดยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ อีกวันหนึ่งนะครับที่รายการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์พบประชาชนนะครับ กระผมพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์และ
ค่ะดิฉันนางพรชนกทุมประพันธ์ค่ะ
ผู้ดำเนินรายการว่าที่กทจ.นะนี่กำลังกำลังจะออกในเร็วๆนี้
ค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้ฟังครับ พายุเข้านะฮะวันนี้ก็ได้ฟังพยากรณ์อากาศนะครับก็เป็นพายุเข้า depression นะครับชื่อว่าบัวลอยนะครับเข้ามาตอนนี้ก็ฝนตกก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ฟังที่ได้ฟังรายการนี้อยู่ ผมก็บอกไลน์ทุกครั้งนะครับว่าถ้ามีสิ่งใดให้ส่งไลน์มาเลยก็มีส่งไลน์มาเยอะแยะเลยครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยนะครับ วันนี้คุณพรชนกมีอะไรครับเชิญฮะ
มี ข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบอยู่
เชิญครับ ครับ
ประมาณ3เรื่องนะคะ
ครับ
ข่าวแรกนะคะก็เป็นฝากมาจากทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามนะคะ
อืม
ซึ่งก็เปิดรับนักศึกษาใหม่นะคะเป็นนักศึกษานอกระบบนะคะก็คือในโครงการกระเช้าอาชีพนะคะกระเช้าอาชีพเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการศึกษา
อืม
โดยเรียนอยู่ที่ศูนย์นอกระบบนะคะคือไม่ได้เรียนในวิทยาลัยนะคะแต่ว่าเรียนตามศูนย์ที่จัดให้
อืม สัญจร
เรียนประจำตามศูนย์นะคะก็มีวิชาหลายวิชานะคะมีวิชาประมงแล้วก็สาขาต่างๆนะคะซึ่ง
อ๋อประจำอ๋อ ครับ
เป็น วิชาที่เปิดสอนปวสนะคะปวส ค่ะ
ระดับปวส
ไม่ได้จำกัดอายุนะคะเรียนได้อายุ80กว่าก็เรียนได้ <laughs> จบมาก็ได้รับใบประกาศนะคะแล้วก็จะรับสมัครในวันที่1ตุลาคมนะคะ
โอ้จะถึงนี่นะพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้นะครับ
1 ตุลาคมที่ มะรืนนี้ค่ะพรุ่งนี้ 30ค่ะ
อ๋อครับผมไป
แล้วก็มีอีกหลายแผนกวิชานะคะสำหรับศูนย์ที่จะเปิดเรียนก็มีศูนย์ที่
ครับ
ตำบลเขาพนอนนะคะแล้วก็ศูนย์กำมลาไสยที่บ้านโปโลนะคะ
ครับ อ๋อ อืม
ประชาสัมพันธ์บอกนะคะไว้คือใครสนใจก็คือแผนกต่างๆนี้มีพวกวิศวะพวก ค่ากรรมอะไรก็มีนะคะพวกอุตสาหกรรมช่างไฟฟ้านี่มีใครสนใจก็สมัครได้นะคะคือเบอร์โทรของครูแพรทองนะคะครูแพรทองเบอร์โทรนะคะ
อืม ครับ
086
ครับผม
24
ครับ
8 0910 086 248 0910 นี่ก็คือเบอร์ของใครที่สนใจแผนกต่างๆ
อ๋อ
ถ้าเป็นสาขาวิชาประมงนะคะ ก็คือศูนย์กำมลาไสยและศูนย์เขาพนอน ติดต่อที่อาจารย์หลิมนะคะ เบอร์โทรนะคะ 061 415
ครับ
3856 อาจารย์หลิมนะคะ
อาจารย์ลิม
061 415 3856 นะคะ เริ่มรับสมัครวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ
ครับ
2568 ทั้งปวส และปวช นะคะ รับสมัครนะคะ ไปเรียนนะคะ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย เพื่อให้ประชาชนได้อยู่รอดปลอดภัยมีภูมิคุ้มกัน ส่วนมากจะเน้นไปทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้มันสายอาชีพนะเป็นสายอาชีพนะ
ใช่เป็นสายอาชีพ
พอเรียนจบแล้วทำได้เลยใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอาชีพสายอาชีพนี้จะเป็นทางอยู่รอดของคน
้
ไทย อาชีพเกษตรกรนะคะ
อืม
แล้วได้วุฒิการศึกษาด้วยได้ มีการเป็นอยู่ในครัวเรือนที่ว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ส่วนมากด้านประมงก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การเลี้ยงสัตว์น้ำเพราะว่า
โปโลฟาร์มโปโลฟาร์มมีอยู่
ใช่บ้านเราก็ทำอาชีพเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะคะก็ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ส่งให้นะคะ
ครับเคยไปดูอยู่ครับครับ ครูแพรครู
ค่ะ
แพรครูอะไรคนนะครูหลิมสองคนนะต่อเลยครับ
ครูหลิม ค่ะ แล้วข่าวต่อมานี่ก็เป็นข่าวเชิญชวนนะคะ เชิญชวนพี่น้องนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
ชมนะคะ ร่วมชมการแข่งขันชกมวยไทยค่ะ ในศึกสันนิบาตสหกรณ์กาฬสินธุ์การกุศลนะคะ
อืม ครับ
โดยพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะคะประธานสันนิบาตสหกรณ์กาฬสินธุ์
ขอบคุณครับ นั่งอยู่นี่
นะคะนั่งอยู่นี่ร่วมกับนะคะดร.เกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางตลาดของ
อ๋อ จะถึงพึ่งได้จะถึงพึ่งได้
เรานะคะ
ครับ
จัดในงานลอยกระทงของอำเภอยางตลาดปีนี้นะคะ
วันที่เท่าไหร่ครับวันที่ไหนนะ
งานลอยกระทงมีคือวันที่5ถึง9นะคะแต่การชกพฤศจิกายน
อ๋อพฤศจิกา
2568 นะคะ แต่ว่าวันจัดมวยนี้คือวันที่ 7 พฤศจิกายน
วันศุกร์ครับ
ค่ะ 2568 ณ บริเวณสวนสาธารณะหนองมาจอกศึกนี้ดูท่าทางจะมันนะคะ เพราะว่าเราได้
ขอบคุณครับ
ผู้ที่มาดูแลการชกมวยให้คือที่พี่น้องรู้จักดีคือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์
ยุทธพล
ยศพลคือหรือดาบรันสารคาม
โอ้นี่แม่เหล็ก
เนี่ยชื่อนี้การันตีได้เลยสนุกแน่ๆ
ครับ
มันแน่ๆนะคะ ศึกนี้นะคะจะแล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องนะคะใครมีลูกหลานหรือว่ามีค่ายมวย
อ่า ครับ
เขาจะเปรียบมวยกันจะทำการเปรียบมวยในวันที่5 ตุลาคมใช่วันอาทิตย์ที่5นะคะตุลาคม
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ ไม่กี่วันนี้นะ
2568 ค่ะที่จะถึงนี้เลยค่ะอาทิตย์ที่จะถึงที่อาทิตย์หน้านะค่ะในอยู่ที่หอประชุมเทศบาลตำบลยางตลาดนะคะ
อ๋อครับผม
เวลาก็คือ 8.00 น. ถึง 12.00 น. นะคะ
เปรียบมวย
ช่วงเช้าเปรียบมวยนะคะเนี่ยจำไว้เลยพาลูกพาหลานไปเปรียบนะคะเปรียบมวย คู่ต่อสู้ทั่วสารทิศ
ศิลปะมวยไทยนะฮะ
ใช่ค่ะคือเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะคะนี่มันเป็น
ครับ ครับครับครับ
ศิลปะของคนไทยเราอยู่แล้วนะคะเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ
เนี่ยวันนั้นผมได้คุยกับท่านนายกเกรียงไกรนะฮะก็ขอบคุณท่านด้วยนะฮะที่ท่านได้มีความกรุณาอนุเคราะห์
ค่ะ ใช่ ค่ะ
และเป็นนายก ที่พึ่งได้ของชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในตลาดเนี่ยอุ่นใจได้นะครับนายกท่านนี้นะฮะก็ขอบคุณท่านนะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ผมได้มีการมาร่วมนะครับแล้วก็
ของ
รายได้ต่างๆนะครับเราจะไป ทำดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องให้ไปภารกิจเกี่ยวกับเรื่อง
ทำ ช่วยเหลือสังคม
สาธารณประโยชน์นะครับเช่นมีไฟไหม้น้ำท่วม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหรืออุบัติเหตุต่างๆนะที่มีการเกิดขึ้นมาเนี่ยสมาชิกของสหกรณ์แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ
ใช่ ค่ะ
เราทำมาตลอดครับท่านผู้ฟังครับ
ใช่ค่ะ
ผมทำมาตลอดนะเพราะฉะนั้นสังเกตได้ทั่วเทศกาลนะฮะผมก็ทำอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะก็ขอบคุณนะครับท่านเกรียงไกรผมแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะช่วยเป็นกุศล
ครับช่วย
คือนายกตุ้ยนะคะแกช่วยอยู่แล้วแกเห็นว่า
ชื่อตุ้ย <laughs> ครับ
สันนิบาตสหกรณ์นี้ช่วยเหลือสังคมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์ที่เราดูแลหรือว่าไป
ครับ จุดตัวตามด่านตามกู้ภัย
ค่ะไปตามด่านตามอะไรต่างๆที่เรานำสิ่งของไปมอบให้ผู้เสียสละท่านก็เล็งเห็นตรงนี้ก็เลยต้องช่วยเพราะว่า
คือที่จัดมวยเนี่ยเพราะอะไรไหมคุณพนกครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ทุนหมดครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยจับ แจกของมาหลายปีนะ 7-8 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นมันก็สะสมมันหมดแล้วครับเพราะนั้นยังไงขอความเมตตานะท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นี้
ค่ะ
นะครับรายการใหญ่นะครับผมก็ไปขอความเมตตากับทางท่านเกรียงไกร
ค่ะ ค่ะนายกเกรียงไกรค่ะ
แล้วก็ได้ท่านดาบรันสารคามนะครับ
ใช่ค่ะ
หัวหน้าค่ายจะส่งแม่เหล็กมานะวันนั้นก็วันที่5
ค่ะ
ตุลาวันศุกร์เปรียบมวย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับลูกหลานใครที่ต้องการในฝีมือ
ค่ะ
มือหญิงมือชายก็ได้ครับนะมาเปรียบเลยครับ
ค่ะผู้หญิงก็ได้ค่ะผู้แบบ
นะครับก็ขอบคุณท่าน เกรียงไกรครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เชิญต่อครับคุณพนกครับ
ค่ะ ก็จะมี ข่าวสุดท้ายนะคะข่าวที่3เนี่ย
ครับ
ก็คือทางด้านท่านประธานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็ได้ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ท่านดร.อุมารินทร์เลิศสหพันธ์นะคะ
อ๋อ อุมารินคนสวย คนสวยครับ
ท่านก็เล็งเห็นว่าช่วยประชาสัมพันธ์ถนนพุทธนวะพุทธศิลป์ถิ่นเมืองน้ำดำนะคะ
ถนนสายบุญ
ค่ะก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร่วมใส่บาตรทุกเช้านะคะคือวัน วันทุกวันเสาร์ล่ะค่ะ
วันเสาร์
ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็เชิงวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองน้ำดำเรานะคะกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
อืม
ให้ช่วยกันนะคะ ออกมาช่วยกันนะคะร่วมกัน ใส่บาตรทุกเช้าวันเสาร์ที่ถนนสายบุญนะคะ
ตรงไหนครับไปตรงไหนชัดเจนเลยฮะ
ตรงที่ ข้างวัดใต้ไหมคะวัดใต้โพคำใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นนะที่อาทิตย์ที่แล้วท่านสสวิรัตพิมพนิษฐ์ท่านก็เดินทางมาถึงเช้า
อ๋อวัดใต้โพคำทางเข้าเมืองพอดี อ๋อ พี่หมูของเรา
ใช่ท่านสสหมูพี่หมูแกก็
ครับ
รีบไปแต่เช้าไปใส่บาตรก่อนใครเลยตอนเช้าวันนั้นนะคะ
โอเคครับผม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพื่อเป็นการ จรรโลงพระพุทธศาสนาไว้นะคะแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะคนที่ไม่มีโอกาสวันหยุดก็ได้ตื่นแต่เช้ามาทำเนื่องว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็
บำรุงพุทธศาสนาไว้ครับ ครับ อืม
ฝากประชาสัมพันธ์ซึ่งท่านดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ท่านก็เล็งเห็นตรงนี้
อืม
ก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะคะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ท่านยุทธนาเกียรติงามนะฮะหัวหน้าศูนย์ข่าวเดนิวภาคอีสานตอนบนเนี่ย
นายก
ท่าน
ค่ะค่ะ
มาเอารายการกับผมเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็พูดว่า ตรงบริเวณหน้าสามแยกนะครับที่ทางไปสกลนครนะคือหน้าไทยพัสดุเมื่อกี้ผ่านมาเนี่ย
อ๋อแยกโพนทอง
แยกพลทองปรากฏว่าตอนนี้เขาปรับปรุงแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ดีขึ้น
หลังจากที่ท่านได้ตำหนิว่าไม่มีไฟ
อ่า
รถปีนเกาะถนนฮะก็ตอนนี้ก็ปรับปรุงแล้วครับต้องแจ้งให้ท่านยุทธนาทราบนะครับหรือเฮียเปาของเราเนี่ยครับทราบว่าตอนนี้
ค่ะ เออ
ผมมาดูครับก็เริ่มดำเนินการแล้วครับแต่ว่ายังมีรถติดนิดนึงนะครับเพราะทางที่มาจากทางด้านสมเด็จเนี่ยต้องมายูเทิร์นนิดนึงเพราะตรงมาไม่ได้เขาเร่งทำอยู่นะครับเร่งทำอยู่นะฮะนี้ก็ฝากข่าวมาครับท่านยุทธนาท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวนะครับเดนิวสารตอนบนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ท่านบอกว่าท่านเป็นห่วงประชาชนนะครับที่มาแล้วกลัวจะมีปัญหาก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วก็ครับไม่เป็นไรอีกนิดเดียวนะครับอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะมีการเปิดเส้นทางทะลุไปสัตว์ขันได้แล้ว เพราะเส้นทางนี้สะดวกมากนะครับเพราะไม่งั้นรถบรรทุกเนี่ยวิ่งมาเข้าในเมืองก็เห็นใจเขาอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
มัน10 ล้อที่8 ล้อวิ่งต้องผ่านเมืองมาเงี้ยมันก็จะทำให้รถติดเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องนะครับท่านผู้ฟังครับที่ฝากมาจากทางรายการนี้นะครับผมก็ได้ไปถ่ายรูปมานะฮะเส้นทางถนนสาย บ้านหนองสอ นะครับหนองสอ ไปสารกันเส้นทางใหญ่นะครับก็มีการก่อสร้างนะครับก่อสร้างผมก็ไปดูว่าก่อสร้างเนี่ยครับมันก็ปรากฏว่าสัญญาเนี่ยครับ
ค่ะ
มีบริษัทของวิบูลย์พันธ์ก่อสร้างเนี่ยครับงบประมาณ48 ล้านนะครับเป็นถนน4 เลนนะครับ ก็ผมก็ถ่ายภาพมาแล้วล่ะครับตอนนี้ดำเนินการในสัญญาก็เริ่ม25 กุมภาพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา สัญญาจะหมดวันที่22 กันยายนปี68เนี่ยตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่ละ30
ค่ะ
29แล้วเนี่ยนะครับยังไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นไม่ทราบว่า จะถูกปรับไหมน่าจะไม่รู้เลยตรงนี้เดี๋ยวให้แขวงการทางต้องชี้แจงหน่อยนะครับนะผมควรจะชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับว่าเวลาฟ้าฝนเนี่ย
ค่ะ
บริเวณไอ้ด้านที่ทำบุ้งใบตัดขันเนี่ยทำแล้วถนนทำแล้วแต่มุ่งเข้าเมืองเนี่ยยังไม่ทำ กำลังขุดดินขุดอะไรอยู่เนี่ยทำให้ถนน มันเป็นลื่นนะฮะแค่ว่ามัน ดินสไลด์ต่างๆเนี่ยทำให้มีสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยนี่คือชาวบ้านร้องเรียนมานะครับว่า มาดูป้ายแล้วปรากฏว่ามันสัญญามัน22 กันยายน
ค่ะ
อันนี้มัน29แล้วเนี่ยเกินมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยฮะ
เกินมา7 วันค่ะ
7 วันตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า
อาทิตย์หนึ่ง
อาจจะมีเหตุผลอะไรไหมครับผมก็ไม่เข้าใจเพราะนั้นชาวบ้านเขาฝากทางแขวงการทางนะครับ ช่วยแจ้งด้วยนะครับว่าได้มีการต่อสัญญายังไงหรือทางไงนะครับดำเนินการกับผู้รับเหมายังไง นะฮะอย่าให้ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้หากผมขับรถไปดูเนี่ยครับปรากฏว่ามันข้างทาง ยังไม่เสร็จเลยครับเนี่ยภาพถ่ายเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นลูกรังเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้ถนนเนี่ยขรุขระแล้วก็ทำให้ เวลาฝนตกเนี่ยมันน้ำมันชะลงมาบนถนนเนี่ยฮะ ติดขัดตรงไหนไม่ทราบครับอันนี้ก็ขอให้ทางแผงการทางช่วยดูนะครับก็มีชื่อแผงการทางอยู่ครับก็คุ้นเคยรู้จักกันนะครับก็มีชื่อหลายคนอยู่ครับนั่นเนี่ย นะครับก็รู้จักกันรองในช่างแผงการทางก็คือท่านชัยโรจน์ แก้วแกมแขเนี่ยครับ <laughs> หัวหน้าใหญ่นะครับเป็นผู้ควบคุมงานไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดครับถึงยังไม่เสร็จตามสัญญา และมีการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวจะไงจบจากรายการนี้แล้วก็จะให้ทางผู้ร้องเรียนนะครับที่มีชื่ออยู่นะครับไปดำเนินการอีกทีนะครับว่า เป้าดูได้เป็นยังไงนะครับแต่คิดว่ามันคงมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งถึงไม่เสร็จตามเป้าหมายนะครับก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ไฟส่องสว่างนะครับตรงนี้เหมือนกันครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าไปแล้วเนี่ยผมไปประมาณสัก9 โมงกว่านะครับไฟระหว่างเกาะกลางถนนเนี่ย มุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับตรงมาถึงหน้าโรงพัก ลำปาวนะครับจะถึงเขตเทศบาลหนองสออยู่แล้วเนี่ย ไฟมันติดอยู่ครับมันติดเป็นช่วงๆ9 โมงกว่าแล้วไฟเปิดไปอะไรเงี้ยครับแล้วมันติดไม่หมดนะครับแสดงว่ากลางคืนก็คงติดไม่หมดอย่างนี้เหมือนกัน อยากให้แขวงการทางช่วยดูหน่อยนะครับเป็นเพราะเหตุใดนะครับไฟเกาะกลางถนนเนี่ยมันติดบ้างไม่ติดบ้างเว้นช่วงบ้างอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับตรงนี้รถสัญจรไปมาเนี่ยแล้วก็ผมเห็นด้วยนะครับว่า เส้นทางเนี่ยคนจะทำให้ดีขึ้นตรงเนี้ยเนื่องจากการรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับที่จะมา ในการมาเที่ยวชม ภูสิงห์นะหรือภูกุ้มข้าวเนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยซึ่งมีชื่อเสียงของกาฬสินธุ์เนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ
นี่ก็ท่านนายกบุญมีนะครับท่านนายกหลวงก็เพิ่งจัดงานเสร็จไปเนี่ยตักบาตรเทโวเพิ่งเสร็จไปเนี่ยนะครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่นำนักท่องเที่ยวมาสู่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเบิดสามแยกตรงบริเวณโพนทองเสร็จแล้วเนี่ยตรงมาเลยครับตรงมาเลยก็มาถึงตรงนี้นะครับสะดวกมากเพราะฉะนั้นกำลังทำอยู่ ก็ขอบคุณแขวงการทางนะครับเดี๋ยวยังไงช่วยดูแลหน่อยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ท่านผู้ฟังครับอีกเรื่องนะครับว่าอาจจะบอกข่าวว่า ตรงแก่นตอนกลาง นะครับถนนที่ชาวบ้านร้องเรียนมาหาผมเนี่ยนะครับแก่งดอนกลางบริเวณวิ่งออกกำลังกายนะรอบๆแก่งดอนกลางมันประมาณ4 กิโลนะฮะแก่งดอนกลางมันเป็นแก่งดอนกลางที่เป็นเส้นทางที่ใหญ่มาก ก็งบประมาณมาแล้วครับมาแล้วครับ100 ล้าน จะปรับปรุงนะครับเพราะนั้นนายกบัตรเนี่ยฮะนายกกีร
กิรติการ
การพิมพ์ปณิชเนี่ยครับ เทศมนตรีนายกเทศมนตรีหนุ่มไฟแรงนะครับพร้อมทีมงานหนุ่มๆนะครับสังเกตดูนะครับในเขตเทศบาลเนี่ยหน้าโรงพักกองเมืองกาฬสินธุ์ก็มีการปรับปรุงถนนให้ดีขึ้นแล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยครับตรงแยกป่าไม้กำลังแก้ไขอยู่
นายกหนุ่มไฟแรง
ครับผมเจอท่านนายกบัตรก็บอกว่าเต็มที่นะครับคุณอาเต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงครับมีอะไรขอให้บอกเลยนะครับก็นี่ชี้แจงมานะครับว่าไม่ได้นิ่งเฉยนะครับใครที่ร้องเรียนมาทางผมเนี่ยส่งไลน์มาให้เนี่ยว่าถนนแก่งดอนกลางเนี่ย ที่ออกกำลังกายเนี่ยมันแย่เลยตอนนี้ ก็มันแย่ครับแต่ก็เราปรับปรุงอยู่นะครับจะเริ่มดำเนินการเนี่ยครับในงบนี่นะครับก็ได้งบมาแล้ว100 ล้าน ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับการพัฒนาในเมืองของเราเนี่ยต้องทำให้ดีและคิดว่านายกเทศมนตรีท่านใหม่นะครับพร้อมทีมงานเนี่ยมีความตั้งใจสูงนะครับ
ท่านนายกไข่มุกอีก
ท่านนายกไข่มุกอีกครับตอนนี้ผม
<laughs> ลุยงานอย่างเดียว
ก็ลุยงานอย่างเดียวแหมก็ในเฟซในอะไรต่างๆเนี่ยใน TikTok
ค่ะ น้ำท่วมน้ำอะไร
เห็นกินข้าวในรถเลยนะครับท่านเฉลิมขวัญ
ค่ะ
หล่อตระกูลนะครับอันนี้มีหลายตำแหน่งนะครับนายกอบจ.นะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับนี่ท่านมุ่งมั่นนะครับในการที่จะส่งเสริมนะครับนักกีฬาช้างเผือกต่างๆนะครับที่แข่งขันมาทุ่มเท
ขยัน ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยมีงบนะครับตอนนี้งบมาแล้วครับท่านมีงบให้นะครับงบมูลนิธินะครับก็จะได้มา บริหารตรงนี้ครับหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ผมนะมันที่ปรึกษานายกนะฮะ
น้ำท่วมมั่งน้ำแล้งมั่งแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันท่านนายกก็ลงตลอดค่ะ
สมาคม อ๋อ ครับ ครับตอนนี้ก็ยังไงก็แล้วแต่ท่านทำหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
เห็นภาพทานข้าวบนรถเนี่ยโอ้โหน่าสงสารนะ
<laughs> งานทุกวัน
ไม่มีเวลาไปกินข้าว
ใช่ค่ะ
ในกับใครเลยนะครับ
ค่ะ
กินข้าวบนรถเลยนะครับรถก็ขับไปแล้วก็โปรแกรมงานต่างๆเนี่ยไม่ขาดสายเห็นคันเอาขึ้นอยู่ตรงบริเวณแยกอบจ.เนี่ยฮะนักกีฬาต่างๆและงานต่างๆนี่ท่านไปหมดนะครับ
นี่ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของชาวกาฬสินธุ์นะ
ท่าน ครับ
มีนายกที่มุ่งมั่นขนาดนี้แล้วก็ยังมีทางในเมืองก็มีนายกเมืองที่ขยันค่ะหนุ่มไฟแรง
คุณพญนุชนี่ท่านก็เป็นผู้ประธานงานหลายอย่างนะครับเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เป็นประธานชุมชนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะประธานชุมชนเทศบาลตำบลยางตลาดหมู่6ค่ะ
ต่างๆนะครับ หมู่ 6นะครับตอนนี้ก็มีอะไรเนี่ยมีการประสานงานได้เพราะตอนนี้เขาจะร่วมทีมกับสื่อมวลชนแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านยุทธนานะครับเกียรติดำเนินงานนะครับหัวหน้าศูนย์ข่าวเดนิวที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้แต่แต่งตั้งท่านพจนกเนี่ย
ค่ะ
หรือคุณหน่อยเนี่ยนะครับมาเป็น
ค่ะ นักข่าว
ทีมงานนะครับทีมงานก็ช่วยกันนะครับช่วยกันตอนนี้ก็ทำงานด้านนี้
ค่ะ
ส่วนธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
รออยู่
รอคำสั่งอยู่นิดนึงนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับคงจะเป็นทางการเนี่ยไม่เกินเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็จะมีการประชุมแต่งตั้งต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือรักษาการแทนอยู่นะครับผมก็ในฐานะที่ปรึกษานะครับทำหน้าที่ฝ่ายกฎหมายก็รักษาการแทนเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก่อนตัวจริงจะมานะครับทำหน้าที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เปิดกว้างนะครับผมจะบอกทุกครั้งนะครับก่อนจัดรายการเนี่ย ว่าถ้ามีสิ่งใดก็ส่งไลน์มาเลย ส่งไลน์มาเยอะนะครับเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับมีสิ่งต่าง ก็มีการส่งไลน์มาว่าตรงกุดน้ำกินนะครับฝากนายกบัตรด้วยนะครับนายกกติการนะฮะว่าท่านกำชับกับฝ่ายสิ่งแวดล้อมหน่อยว่า วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับมันสกปรกนิดนึงนะครับ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วอีกอย่างหนึ่ง บริเวณน้ำในสระกุดน้ำกินเนี่ยมันมีเศษขยะลงไป นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีพวกนักศึกษาพวกนักเรียนต่างๆเนี่ยผมเคยพูดที่ประชุมความมั่นคงเนี่ย ทานอาหารแล้วทานอะไรต่างๆแล้วก็ไม่เก็บไปทิ้งในถังขยะ นะครับแม้กระทั่งถังขยะอยู่ใกล้ๆไม่เกิน5 เมตรนะครับก็ไม่ไปทิ้งปล่อยไว้ตรงที่บริเวณศาลาที่พักนั่นแหละ มันก็ปลิวลงไปในน้ำ นะครับปลิวไปในน้ำก็มีปัญหาว่ามันเกิดอาการ สะสมขึ้นมามีถุงพลาสติกต่างๆนี่ปลากินขึ้นไปนะคุณชอนกกินขึ้นไปก็มีปัญหาปลาตาย
ค่ะ ตายนะคะตาย
นี่ครับมันกินถุงพลาสติกไปก็เนี่ยก็เป็นแก้ปัญหาแต่ผมไปดูที่บึงพลานชัยนะครับก็สิ่งหนึ่งที่เขาทำอาดนะเขามีการเก็บทุกเช้านะครับก็อยากให้ท่านนายกเทศมนตรีคนใหม่นะครับหนุ่มไฟแรงเนี่ยกำชับผู้รับผิดชอบนะครับตอนเช้าเนี่ยเอาเรือนะครับออกไปดูขยะหน่อยนะครับเช้านะครับแล้วก็
ไม่ย่อยค่ะ
เจ้าที่ที่กวาดบริเวณรอบๆกุดน้ำกินเนี่ยขอให้กวาดตอนเช้าเย็นด้วยไม่ใช่กวาดเช้าอย่างเดียวเสาร์อาทิตย์ ไม่มี อะไรเลยมันสกปรกหมดเลยฮะ
ขยะที่ลอยก็ตักออก
อันนี้เราต้องคิดตีว่าก่อนนะครับไม่ได้ตำหนิกันนะฮะ
ค่ะ
ผมไปออกกำลังกายทุกเช้านะครับทุกเย็นมองเห็นอยู่อย่างเงี้ยมันอายเขาครับบางทีบางอย่างแขกบ้านแขกเมืองมาเขาต้องการจะดูความเรียบร้อยสระสวนสาธารณะกวดน้ำกินใกล้ๆบกสเนี่ยมานั่งพักขยะลอยบนน้ำก็ไม่ค่อยดีนะฮะ อ่ะไม่มีอะไรครับวันนี้นะครับก็ยังไงก็รู้สึกว่าดีใจนะครับคุณหน่อยคุณพยศมาจัดรายการกันเยอะนะครับมีสิ่งใดเขาจะบอกให้ทราบนะครับตอนนี้คุณพยศเนี่ย นะครับผมพูดนิดนึงครับว่าหนนสายบุญครับย้ำนะฮะท่านอุมารินเนี่ยพร้อมคณะทีมงานนะครับท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรม
ใช่
นะครับเป็น
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เขาเรียกอะไรไฟแรง นะฮะท่านไม่เคยที่จะทิ้งงานสังคม ก็คิดว่าถนนสายบุญนี่คงจะไปด้วยดี
ค่ะ
วันเสาร์ทุกวันเสาร์ตอนเช้านะครับใครที่ต้องการใส่บาตรนะครับทำบุญก็ตื่นมาฮะวันเสาร์วันหยุดเช้าๆหน้าวัดใต้โพคำ
ข้าง
นะฮะข้างๆวัดใต้โพคำนะครับทางเข้าพอดีนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามของสังคมอันหนึ่ง เวลาหมดเวลาแล้วคุณพจน์นะหมดเวลาปั๊บนะครับ
ใช่ <chuckles>
เร็วเหลือเกินนะครับผมก็ต้องรีบพูดนิดนึงบางคนบอกผมพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยนะครับบางครั้งเนี่ยจัดรายการก็ต้องขออภัยนะครับว่าเราเล่นกับเวลาแต่ว่าบางทีบางครั้งมีแขกมาสองคนเนี่ยผมก็ต้องรีบพูดนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านที่อยากสนใจจะมาจัดรายการร่วมเรา เชิญได้นะครับบอกผมนะฮะว่าทุกวันจันทร์นะครับ 9:10 น.นะครับท่านบอกผมก่อนทางไลน์ว่าอยากมาพูดรายการนี้นะครับธรรมาภิบาลพบประชาชนเนี่ย
ค่ะ
บอกเลยครับวันนี้ก็หมดเวลาหมดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ